บทที่1สถิติศาสตร์ สถิติศาสตร์หมายถึงวิชาที่ว่าด้วยการเก็บรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ และสรุปผลจากข้อมูลที่เกี่ยวข้องเพื่อนำมาตอบคำถามค่ะ
คำสำคัญในสถิติศาสตร์นะคะ ประชากรหมายถึงกลุ่มของหน่วยทั้งหมดในเรื่องที่สนใจศึกษา หน่วยในที่นี้อาจเป็นคน สัตว์ และสิ่งของก็ได้ค่ะ ตัวอย่างหมายถึงกลุ่มย่อยของประชากรที่ถูกเลือกมาเป็นตัวแทนของประชากร โดยทั่วไปมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ตัวอย่างในการสรุปผลเกี่ยวกับลักษณะของประชากรที่สนใจ และตัวแปรหมายถึงลักษณะบางประการของประชากรหรือตัวอย่างที่สนใจค่ะ คำสำคัญของสถิติศาสตร์ค่ะ ข้อมูลหมายถึงข้อความจริงเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่สามารถใช้ในการสรุปผลในเรื่องที่สนใจศึกษา อาจเป็นได้ทั้งตัวเลขหรือไม่ใช่ตัวเลข หรืออาจหมายถึงค่าของตัวแปรที่สนใจศึกษา พารามิเตอร์หมายถึงค่าวัดที่แสดงลักษณะของประชากร ซึ่งเป็นค่าคงตัวที่สำคัญหรือประมวลผลจากข้อมูลทั้งหมดของประชากร และค่าสถิตินั้นเป็นค่าคงตัวที่พิจารณาจากข้อมูลตัวอย่างโดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออธิบายลักษณะของตัวอย่างนั้น เพื่อประมาณค่าของพารามิเตอร์แล้วนำไปใช้ในการอธิบายลักษณะของประชากรค่ะ
ตัวอย่าง จากการสำรวจภาวะเศรษฐกิจและสังคมของครัวเรือน พ.ศ. 2560 สำนักงานสถิติแห่งชาติได้เก็บรวบรวมข้อมูลในช่วง 6 เดือนแรกของ พ.ศ. 2560 จากครัวเรือนตัวอย่างในทุกจังหวัดทั่วประเทศ ทั้งในเขตเทศบาลและนอกเขตเทศบาล ประมาณ 26,000 ครัวเรือน เพื่อศึกษารายได้เฉลี่ยต่อเดือนของครัวเรือนทั่วประเทศ โดยจากข้อมูลตัวอย่างได้ข้อสรุปว่า ค่าประมาณของรายได้เฉลี่ยต่อเดือนของครัวเรือนทั่วประเทศ คือ 26,973 บาท จงระบุว่าประชากร ตัวอย่าง ตัวแปร ข้อมูล พารามิเตอร์ และค่าสถิติของการสำรวจนี้คืออะไร คำตอบ ประชากร คือ ครัวเรือนทั้งหมดในประเทศไทยในช่วง 6 เดือนแรกของ พ.ศ. 2560 ตัวอย่าง คือ ครัวเรือนตัวอย่างในทุกจังหวัดทั่วประเทศ ทั้งในเขตเทศบาลและนอกเขตเทศบาล ในช่วง 6 เดือนแรกของ พ.ศ. 2560 ที่เลือกมาเก็บข้อมูล ซึ่งมีจำนวนประมาณ 26,000 ครัวเรือน ตัวแปร คือ รายได้เฉลี่ยต่อเดือนของครัวเรือน ข้อมูล คือ รายได้เฉลี่ยต่อเดือนของแต่ละครัวเรือนตัวอย่างที่เก็บรวบรวมมาได้ พารามิเตอร์ คือ รายได้เฉลี่ยต่อเดือนของครัวเรือนทั่วประเทศ ค่าสถิติ คือค่าประมาณของรายได้เฉลี่ยต่อเดือนของครัวเรือนทั่วประเทศ ซึ่งคือ 26,973 บาท เนื่องจากเป็นค่าที่ได้จากข้อมูลตัวอย่างค่ะ การแบ่งประเภทของข้อมูลตามแหล่งที่มาของข้อมูล ข้อมูลปฐมภูมิ คือข้อมูลที่ผู้ใช้ดำเนินการเก็บรวบรวมมาจากเจ้าของข้อมูลหรือต้นกำเนิดของข้อมูลโดยตรงค่ะ ข้อมูลทุติยภูมิ คือข้อมูลที่ผู้ใช้ไม่ได้ดำเนินการเก็บรวบรวมมาจากเจ้าของข้อมูล หรือต้นกำเนิดของข้อมูลโดยตรงค่ะ แต่จะใช้ข้อมูลที่บุคคลหรือหน่วยงานอื่นเก็บรวบรวมมา ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ใช้มักจะใช้ข้อมูลที่เก็บรวบรวมโดยภาครัฐ ซึ่งเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลตามภารกิจของหน่วยงานค่ะ
การแบ่งประเภทของข้อมูลตามระยะเวลาที่จัดเก็บ ข้อมูลอนุกรมเวลา คือข้อมูลที่เกิดขึ้นและจัดเก็บตามลำดับเวลาต่อเนื่องกันไปตลอดช่วงช่วงหนึ่ง ข้อมูลตัดขวาง คือข้อมูลที่บอกสถานะหรือสภาพสิ่งที่สนใจ ณ จุดหนึ่งของเวลา การแบ่งประเภทของข้อมูลตามลักษณะของข้อมูล ข้อมูลเชิงปริมาณ คือข้อมูลที่ได้จากการวัดหรือการนับโดยแสดงเป็นตัวเลขหรือปริมาณที่สามารถนำไปบวก ลบ คูณหรือหาร และเปรียบเทียบกันได้ค่ะ ข้อมูลเชิงคุณภาพ คือข้อมูลที่แสดงลักษณะ ประเภทสมบัติในเชิงคุณภาพ และอื่น ๆ ไม่สามารถวัดค่าเป็นตัวเลขนำมาบวกลบคูณหารได้ค่ะ
สถิติศาสตร์เชิงพรรณนา เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลที่สรุปสาระสำคัญของข้อมูลชุดหนึ่ง ซึ่งเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพหรือข้อมูลเชิงปริมาณ เพื่ออธิบายลักษณะหรือสภาพของข้อมูลชุดนั้นว่าเป็นอย่างไร โดยทั่วไปข้อมูลเชิงคุณภาพจะใช้การนำเสนอด้วยตารางความถี่ แผนภูมิแท่ง ฐานนิยม และอื่น ๆ ส่วนข้อมูลเชิงปริมาณจะใช้การนำเสนอด้วยฮิสโตแกรม แผนภาพกล่อง ค่าต่ำสุด ค่าสูงสุด ค่าเฉลี่ย และอื่น ๆ ตัวอย่างของการใช้สถิติศาสตร์เชิงพรรณนา ตัวอย่างข้อที่ 1 คะแนนต่ำสุดในการสอบกลางภาควิชาคณิตศาสตร์คือ 7 คะแนน ตัวอย่างข้อที่ 2 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ในกรุงเทพมหานคร ที่มีภูมิลำเนาอยู่ทางภาคเหนือ คิดเป็นร้อยละ 15 ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ทั้งหมดของโรงเรียนแห่งนี้ สถิติศาสตร์เชิงอนุมาน สถิติศาสตร์เชิงอนุมาน เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลที่ใช้ทฤษฎีที่เกี่ยวกับความน่าจะเป็น ในการหาข้อสรุปเกี่ยวกับลักษณะของประชากร โดยใช้ข้อมูลจากตัวอย่างที่ได้มาจากประชากรนั้น ตัวอย่างของการใช้สถิติศาสตร์เชิงอนุมาน ในการสำรวจพฤติกรรมการเดินทางท่องเที่ยวของคนไทยที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไปในพ.ศ. 2559 ซึ่งจัดทำโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติ ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้มีการเก็บรวบรวมข้อมูลในเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ.
2560 จากคนไทยที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไปทั่วประเทศ ที่เลือกเป็นตัวอย่างจำนวน 63,060 คน
ได้ข้อสรุปว่า อันดับที่หนึ่งในการเดินทางท่องเที่ยวของคนไทยทั้งประเทศที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไป ที่เดินทางท่องเที่ยวจำแนกตามวัตถุประสงค์หลักในการเดินทางท่องเที่ยว 5 อันดับแรกในรอบปี